ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สวนผึ้งค่ะโรงเรียนสวนผึ้งกำลังจะทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะเข้าห้องประชุมอะไรก็ไม่รู้
อันนี้ที่ถ่ายเอกสารใช่แล้ว
ถ่ายทำไม
กันทำไมไม่มา
ใช่ไหม
มึงรู้ไหมเนี่ย
ลำบากแค่ไหนกันอะ
เนี่ยมึงดูกูทำได้ไหมมึงไม่มา
อี อีพวกที่ไม่
เราไม่คุยแล้วจะทำงานไม่
เออ
ผมไม่ถ่ายไงไม่เอา
เออ
ไม่ ไม่เอา
อืม อื
ไม่เอาหรอกความจริงไม่ชอบอ่ะ
ม รู้สึกยังไงคนที่ไม่มาคะโดยเฉพาะวินอะ
เป็นยังไงนะอาจารย์แทนค่าในใน
ไม่รู้ ไม่รู้
มี Krispy Kreme อะ Krispy Kreme อะอร่อยมากเลยปะ
ใช่ ให้แจกแจกกันคนละสองชิ้นนะเพราะว่าคนไม่มาเยอะจัด
ใช่
หากว่าฉันเป็นปลา เธอเป็น
ให้มันดิ
นะ ให้มาแล้วเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังอยู่กันที่แก่งส้มแมวนะคะ เด็กๆเยอะมากเลย แล้วก็เป็นเด็ก ห้องหนึ่งมาทัศนศึกษากัน นั่นผู้ชายห้องเรา
มา
นั่นเราก็กันใหญ่
จะเปียกอยู่แล้วจะโดนตรงหน้าไม่เรียกเองเลย
ไม่เอาไม่เล่น
ไม่เอาไม่เล่น ก็บอกว่าไม่ถ่ายไง บ้า ไม่เอา
แต่เปียกเปียก
เอาเลยเอาใจไหนกิน
หน้าแข็งแบบ
ไม่เอา
ไปหมดเลยอะ
ทำไมอ่ะ
มือบัง เงา
ไม่ได้แล้ว คนละท่าบ้าง ตากูจะตาเปียกเลย ว้าวเข้า ด้วยงานเข้า ไปดูเถอะ
เฮ้ย
ใครวะเป็น
ได้เป็น ได้เป็นเลย
เจ๊บ้างหน่อยกลัวเสีย คุณอย่ากลัว ไม่ถ่ายแล้วอ่ะ ก็มีความ เฮ้ยเมื่อกี้เดี๋ยวขึ้นก่อน
เจ๊ถือกล้องมาเลยเจ๊
ไม่มาบอกว่าไม่เอา
พี่จะที่มึงเหลือเกิน
ฮะคลิปแกเดี๋ยวแม่ว่าแม่ไม่ให้เล่นนะ แม่ดุ
อ๋อ
มากแล้วแบบไม่ชื่ออะไรอ่ะแม่คิดติ
<laughs>